เจอน้ำแล้ว
เอออ๋อ เอาเอาไปดีครับ
โอ้ยแล้วแคมป์เราอยู่ตรงนู้น เอาไงอะ
เอาใส่หมวกไปก็ได้นี่ไง
เฮ้ยไม่ต้องโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมวกต้องใช้
ได้ไหม เออ
นี่มา อ่ะ ช่วยกันช่วยกัน
โอ้ยได้อีกหน่อยนึงนะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> นี่ดีกว่าไหมล่ะนี่ ฮะอะไรเนี่ย
อะไรอะ
ถังน้ำเชื่อเปล่า
แป้งแป้งพับแต่งหน้าเหรอ
ถังน้ำ
เฮ้ย
ไม่ <laughs> เชื่อเหรอ
โม
อ่ะ เอาเอาเอา
เออเว้ย
เอาตักเลยรวด
ตักแล้ว เอาไปได้จริงนะ
จริงดิ
ชวบเออ แจ๋วอ่ะ
มันตั้งได้ไหมอ่ะ
ตั้งได้ไหมลองสิครับ
ลองลองดู อ่ะตั้งได้ด้วย
อืม แล้วนี่มันถังน้ำอะไรครับเนี่ย
นี่ไง Green Hermit เป็นพี่น้องกับไฟเมเปิล
อืม
อ่าแค่นี้เราก็จะมีน้ำใช้ละ
ไป
ไปล้างไม้ล้างมือ สบายไป